สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม P เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เราก็จะมาเล่าข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่คุณอยากรู้และทั้งที่คุณไม่เคยรู้ โดยไม่ว่าคุณอยากรู้หรือไม่ เราก็จะมาเล่าให้ฟัง เพื่อนๆเคยเดินละเมอกันหรือเปล่าครับ บางคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างเนาะจากในหนัง ไม่ว่าจะเป็นการละเมอลุกขึ้นมานั่ง ลุกขึ้นมายืน หรือกระทั่งลุกขึ้นมาเดินเลยก็มี แต่ถ้าแบบเหนือชั้นหน่อยนะครับ ก็จะแบบเดินละเมอมาเปิดตู้เย็นก็มีนะครับ เมื่อก่อนพีก็เชื่อว่ามันเกิดจากผีเข้าสิงคนหรือเปล่า จึงทำให้คนลุกเดินออกมาแบบไม่รู้ตัวไม่มีสติ แต่แท้จริงแล้วการละเมอมันมีหลายแบบใช่ไหมครับ บางคนอาจจะเคยนอนๆอยู่แล้วละเมอพูดออกมาก็มี ทั้งพูดฟังรู้เรื่องและก็บางทีฟังไม่รู้เรื่องนะครับ และในทางวิทยาศาสตร์นั้น อาการละเมอเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงคุณภาพการนอนของคุณด้วยนะครับ และรู้ไหมครับ การละเมอบางอย่างยังก่อให้เกิดอันตรายมากกว่าที่หลายๆคนคิด เพราะเคยมีบางกรณี เดินเปิดประตูออกไปจากบ้านเลยก็มี อย่างในต่างประเทศเองนะครับ ก็มีการละเมอขับรถด้วยนะ และในทางการแพทย์นะครับ ได้อธิบายว่า มันเกิดขึ้นในขณะที่สมองของคนเราหลับลึก และมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน โดยที่การเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือมีคลื่นไฟฟ้าแบบการตื่นเข้ามาผสมนั่นเอง ทำให้เวลาเรานอนละเมอจะเป็นภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น หรือมันก็คือภาวะที่ เร็ม sleep และ non-เร็ม sleep ซ้อนทับกัน เป็นช่วงที่เหมือนเกิดอาการผีอำนั่นเอง แต่มันจะต่างกันออกไปเนาะ และการละเมอนี้นะครับ มักจะเจอได้บ่อยในเด็ก จึงคาดว่าสาเหตุของการละเมอนั้น เกิดมาจากสมองที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่ จึงทำให้เด็กมีโอกาสละเมอได้มากกว่าผู้ใหญ่ และนอกจากนี้นะครับ อาจจะเป็นผลมาจากพันธุกรรมอีกด้วยนะ หากพ่อแม่มีอาการละเมอบ่อยๆ ลูกๆก็จะมีโอกาสละเมอเช่นกันครับ ส่วนสาเหตุอื่นๆก็น่าจะมาจากความเจ็บป่วยบางอย่างทางกาย การใช้ยาบางชนิด ความเครียด ภาวะซึมเศร้า หรือเป็นไข้ รวมถึงโรคบางอย่างที่ทำให้นอนหลับได้ไม่ดี จนมีอาการหลับๆตื่นๆ ก็ทำให้ละเมอได้ครับ โดยปกติแล้วขณะนอนหลับ ร่างกายจะเข้าสู่วัฏจักรการนอน แต่เมื่อการละเมอเกิดขึ้น ภาวะการนอนจะไปปลดล็อกกลไกที่ทำให้ร่างกายเป็นอัมพาต และอาการละเมอนั้นสามารถแบ่งตามระยะการหลับ ได้แก่ การละเมอช่วง เร็ม sleep และ non-เร็ม sleep แต่ส่วนมากจะเป็นการละเมอในช่วง non-เร็ม sleep นะครับ และจะปรากฏอาการละเมอพูด ร้องไห้ เหงื่อแตก และอาการใจสั่น ส่วนอาการละเมอเดินนั้น มักจะเกิดในระยะหลับลึก ส่วนการละเมอในช่วง เร็ม sleep มักจะเป็นฝันร้าย โดยจะตื่นขึ้นมาแล้วจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น โดยทางการแพทย์จะบอกไว้ว่า อาการละเมอจะค่อยๆลดน้อยลงไปเองเมื่อเราโตขึ้น เว้นแต่ว่าจะมีปัจจัยอื่นมากระตุ้น อย่างเช่น เรื่องราวความรักในวัยเรียน การตบตีแย่งแฟนกัน ความเครียดความหมกมุ่นของวัยรุ่นในแบบหนังโฟร์คิงนะครับ หากใครมีอาการละเมอที่ไม่รุนแรงและไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย ก็ไม่จำเป็นต้องพบแพทย์ก็ได้ครับ เพราะผู้ละเมออาจจะแค่เหนื่อยล้ามากๆ และหากเกิดอาการละเมอ เราไม่จำเป็นต้องไปปลุกเขาให้ตื่น แต่ถ้าหากเขามีอาการละเมอลุกขึ้นมาเดิน ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ดีกว่าเนาะ และเราก็ควรจะเฝ้าระวังคนที่มีอาการเดินละเมอนะครับ ส่วนวิธีการเฝ้าระวังน่ะเหรอ ก็คือการล็อกประตูเพื่อไม่ให้เปิดประตูออกไปข้างนอกได้ หรือแขวนกระดิ่งไว้ที่ประตู เพื่อเตือนให้คนในบ้านรับรู้ว่ามีคนละเมอเดินออกจากห้อง แต่ถ้าคุณพักอาศัยอยู่คนเดียว แล้วเกิดสงสัยว่าตนมีอาการละเมอ ก็ควรจะพบแพทย์ หรือบางคนจะเอาเชือกมาผูกขาไว้ อย่างในซีรีส์มูนไนท์อะเนาะ และการละเมอไม่ต้องใช้ยารักษาอาการ หากอาการไม่รุนแรง หรือไม่ได้เป็นสาเหตุมาจากโรคอื่นๆ และรู้ไหมครับว่า ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ฆาตกรรม โดยที่ผู้ลงมือนั้นฆ่าคนในขณะที่กำลังละเมอสลึมสลือไม่ได้สติอยู่ เช่นคดีของนายเคนเนธเจมส์ปาร์คในปีพศสองห้าสามศูนย์ เขาละเมอขับรถไปไกล และขับรถพุ่งชนบ้านของพ่อตาแม่ยาย จนเสียหายยับเยิน แล้วเข้าไปฆ่าทั้งสองคนจนเสียชีวิต ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านการนอนหลับได้ทำการตรวจสอบคลื่นไฟฟ้าสมองของเขา และก็พบว่าคลื่นไฟฟ้าในสมองของเขาขณะนอนหลับสูงกว่าของคนที่นอนละเมอทั่วๆไปอยู่มาก และจากการซักถามเรื่องราวก็ไม่มีพิรุธใดๆทั้งสิ้น และท้ายที่สุดศาลก็ตัดสินว่าเขาไม่มีความผิดในการฆ่าพ่อตาแม่ยายจากอาการละเมอเลย จริงๆก็มีหลายเคสเนาะ แต่พี่ขอเอ่ยแค่เคสเดียวก็พอนะครับ อันที่จริงเคยมีความเชื่อที่บอกเอาไว้ว่า ห้ามพูดคุยกับคนที่กำลังละเมออยู่นะ แม่ อันที่จริงการคุยกับคนละเมอมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกใช่ไหมครับ เพราะเราก็อยากจะรู้ใช่ไหมล่ะ ว่าเขาจะโต้ตอบอะไรเรามาบ้าง แต่ความเชื่อที่ว่านี้กล่าวกันว่า การละเมอของคนก็คือการที่คนคนนั้นเนี่ยสนทนากับวิญญาณที่อยู่ใกล้ตัว และหากเราไปขัดการสนทนาตอบโต้ ก็อาจจะทำให้วิญญาณไม่พอใจ โกรธแค้น และลงมือดึงวิญญาณของคนที่ละเมออยู่นั้นให้ออกจากร่างไป ซึ่งจะทำให้คนที่นอนละเมอนั้นกลายเป็นบ้าหรืออายุขัยสั้นลง แต่เอ๊ะ พี่ก็สงสัยเนาะ หากว่าเราจับคนที่นอนละเมอมากๆ มานอนใกล้ๆกัน แล้วเอ๊ะ เขาจะละเมอคุยกันไหมนะ ซึ่งทางการแพทย์นะครับ เขาจะบอกว่าการละเมอเนี่ยเกิดขึ้นไม่เกินคืนละสองครั้ง และการละเมอจะส่งผลเสียทางใจ คือทำให้คนละเมอเนี่ยเกิดอาการวิตกกังวล เพราะว่าคนกลุ่มนี้จะกังวลเมื่อตนเองต้องไปนอนที่อื่นที่ไม่ใช่บ้าน หรือการนอนร่วมกับผู้อื่น เช่นกิจกรรมค่ายพักแรม หรือไปเที่ยวต่างจังหวัด และผลกระทบบางแบบอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัว อย่างเช่นคุณผู้ชายนะครับ หากละเมอเรียกชื่อผู้หญิงที่ไม่ใช่ชื่อแฟนตนเองแล้วล่ะก็ คงไม่ต้องบอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างพีเองนะครับ ตอนเด็กๆก็จำได้ว่า พีเคยละเมอตอนไปเที่ยวต่างจังหวัด พอตื่นเช้าขึ้นมา คุณน้าก็ทำหน้ายู่ใส่พี และบอกว่าพีละเมอนอนชกหน้าน้าเข้าไปทีนึง ผมขอโทษครับนะ สงสัยช่วงนั้นจะดูหนังเฉินหลงเยอะไปหน่อย เอาล่ะครับ หากใครเคยมีประสบการณ์แปลกๆเกี่ยวกับการนอนละเมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวตลกๆ หรือเรื่องราวชวนขนหัวลุก ก็เข้ามาแชร์กันข้างล่างได้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบ และอยากติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้ ส่วนคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไร ผมเองก็ยังบอกไม่ได้เนาะ แล้วพบกันใหม่ ส่วนตอนนี้ผมขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบายครับ